สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส คุณผู้ฟังครับ หลักการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยนั้น ยาก่อนอาหารต้องกินก่อนทานอาหาร 30-60 นาที ยาหลังอาหารต้องกินหลังทานอาหาร 15-30 นาที ยาฆ่าเชื้อต้องกินให้หมด แม้อาการจะดีขึ้นหรือหายแล้ว และอย่าให้ยาโดนแดดและความชื้น ยาปฏิชีวนะ ผสมน้ำต้องใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นผสม ควรเก็บยาในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศา ยาหยอดตา หากเปิดใช้แล้วห้ามใช้เกิน 1 เดือน แม้ยังไม่หมดอายุนะครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันมวย มีทั้งชนิดน้ำและชนิดครีม บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก กล้ามเนื้อตึง จัดจำหน่ายโดยบริษัทเทวกรรมโอสถ สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส